เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Project Mugetsu ครับผม วันนี้ครับผมจะมาทำการสอนเล่นเผ่า soulreaper นะ สมควรแก่เวลาแล้ว ในที่สุดผมก็ได้ตระกูลที่จะมาเล่นเผ่านี้สักทีคลิปนี้ถึงได้เกิดขึ้นนะครับอ่ะเมื่อพร้อมแล้วนะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก ดี ซี Shop ร้านขายรหัสเกมราคาถูก ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีไก่ตันขายทุกแบบราคาถูก กล่องสุ่มเผา วี สี่ งบ สี่สิบเก้า บาท สุ่มไก่ตัน เริ่มต้นแค่ หนึ่ง บาท มีรหัส All Star ไก่ เจ็ด ดาว เทพเงาชาย เจ็ด ดาว รวมถึงมีตัวละคร map ครบขายด้วย รับกด game pass กดผลปีศาจ rate ดี รับฟาร์มทุกอย่างในเกมราคาถูก เพจร้านมีแจกโค้ดฟรีด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ อย่างแรกเลยคุณก็จะต้องเลือกฝ่ายนะสำหรับคนที่จะเป็นเผ่า soulreaper นะครับ ก็นี่เลยจะเห็นสัญลักษณ์อยู่ตรงนู้นนะ เราก็จะวิ่งไปกันเลยนะครับ ไกลนิดนึงนะฮะไปโอเคสำหรับชาว soulreaper นะครับ จะต้องมาหาอุราฮาระนะครับ ถ้าตรงนู้นนี่สัญลักษณ์สีแดงจะเป็นไอเซนนะครับ ก็คือเป็น Hollow เนาะโอเคมาถึงให้เราคุยครับผมนะหลังจากนั้นนี่เลยเขาจะถามว่าเราต้องการจะมาเป็น soulreaper ใช่ไหมเราก็ตอบ yes ไปเลยนะหลังจากนั้นคุณจะได้ quest มาหนึ่ง quest นะครับ นี่เลยคือการ kill Hollow หนึ่งตัวนะจริงๆ quest นี้ง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าใครที่ไม่รู้จุดเกิด Hollow นี่ก็จะแย่นิดนึงนะผมจะแนะนำเลยวิ่งตามผมมาได้เลยครับ จุดเกิด Hollow เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างครับผมนะโอเคมาละ ตีเลยป้าบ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 โหใช้ดาบตีเบามากอ้อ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 โอเคเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะให้คุณนะครับทำการกลับไปนะเพื่อคุยกับอุราฮาระอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค กดคุยได้เลย ปึ๊บ กดเยสอีกทีฮะ เรียบร้อย กลายร่างเป็น soulreaper แล้วเดี๋ยว ทำไมชุดกูมันสาวจังอะ เอ้ย สาวเกิน <laughs> ต้องแต่งตัวใหม่แล้วล่ะ รอแป๊บ โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่เรานะครับเป็นยมทูตเรียบร้อยแล้วนะ ตรงเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เราจะต้องฟาร์มเพื่อเก็บตัว Mastery Skill ครับผม นี่เลยนะ ถืออาวุธขึ้นมาเนี่ยคุณจะเห็นเลยมันจะมี First Mastery กับคำว่า Skill Mastery นะครับ คุณจะเก็บ ทุย คุณจะต้องเก็บ Skill Mastery ให้ถึงเลเวลห้านะ นี่เลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ มาที่คำว่า soulreaper เห็นไหมตรงนี้ครับมันจะเป็น skill ทั้งหมดของอ่าชาวยมทูตเลยหรือว่า soulreaper นะครับ คุณจะต้อง เก็บให้ได้ถึงเลเวลห้าเพื่อเอาท่าเซนไกมง เพื่อทำการเปิดประตูไปโลก Society และทำการนั่งสมาธิเพื่อตามหาพลังชิไคของเรานะ เดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่โลก Society เลยนะไป let's go โอเค แล้วผมขอเสริมเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับ เผื่อบางคนไม่รู้นะ คุณจะต้องเข้ามาที่ soulreaper ก่อนนะครับ วิธี Up Skill Mastery เนี่ย คือคุณจะต้องใช้ skill ของชาว soulreaper ในการฟาร์มนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ต่อให้คุณฆ่ามอนเนี่ย มันก็จะได้ Mastery ค่าอื่นๆนะครับ ถ้าอยากจะได้ skill Mastery ก็ต้องใช้ skill ครับผม ไม่สามารถตีธรรมดาเพื่อให้ skill Mastery ขึ้นได้ เพราะฉะนั้นท่านี้เขาจะเรียนฟรีครับ มันชื่อว่า High End หรือเปล่านะ อ่านผิดขออภัยนะครับ คุณจะต้องเรียนท่านี้แล้วกด Equip ครับผม ส่วนวิธีใช้เนี่ยง่ายมาก ให้เรายิงเปิดไปก่อน ให้โดนแบบนี้ แล้วก็ฆ่ามอนได้เลย เดี๋ยวดูนะ เห็นไหม Mastery ผมขึ้นเป็นหกแล้ว อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ แรกๆเนี่ย คุณจะฟาร์มลำบากนิดนึง ต้องยอมทนหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆปลดล็อก skill ที่ดีๆขึ้น ทำให้เราฟาร์มตัว skill Mastery ง่ายขึ้นนะครับ โอเคไหม แรกๆเวลหนึ่งไม่มีรับ quest นะ คุณจะต้องวิ่งมาสุดสะพานนี้เลย ตรงนี้จะมีอ่า Hollow ให้เราตี เราก็ตีสดนี่แหละจนกว่าจะเวลห้านะครับ พอเวลห้าปุ๊บ คุณก็แค่มารับ quest ตรงนี้เพิ่ม เท่านั้นเองนะจ๊ะ อ่า ถ้าสงสัยตรงไหนก็ถามได้นะครับผมถามได้นะ โอเคสำหรับใครที่ได้ท่าเซนไกมงมาแล้วนะครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะ เราต้องการแค่ฟาร์มจนถึงมีแค่เซนไกมงพอเลยนะ เอาไว้ถึงเท่านี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นฮะ เอาเซนไกมงมาใส่สล็อตนะ แล้วเปิดเลยฮะ ปั๊บ แล้วเราก็ไปที่ Society ได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราโผล่มาที่โลก Society นะครับ ให้คุณทำการกด K ได้เลยนะ ป๊าบแบบนี้นั่งสมาธิครับ เพื่อตามหาพลังของตัวเองนะ หรือทำตามหาชิไคนั่นเองนะครับ มินิเกมตรงนี้คุณจะต้องเล่นให้ผ่านนะครับ ห้ามกดผิดนะ กดผิดไม่ได้เลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้ากดผิดปุ๊บเนี่ย ตัว อี เอ็กซ์ พี ครับมันจะลด โอเค ขอเล่นแป๊บ อ่ะ ถ้าเต็มหลอดแล้วเนี่ย จะนับเป็นหนึ่ง progress นะ ซึ่งผมไม่แน่ใจเลยมันต้องใช้เท่าไหร่ แต่ว่าตรงเนี้ย ให้คุณเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าคุณจะรู้ชื่อดาบ จนกว่าดาบของคุณเนี่ยมันจะยอมบอก นะ โอเคไหม อาจจะนานนิดนึง ขั้นตอนนี้อาจจะนานนิดนึง แต่เพื่อรับพลังฮะ เราต้องทำ เดี๋ยวผมจะลองอ่ะ เล่นดูแล้วกันเรื่อยๆว่า มันนานแค่ไหนนะครับ และที่สำคัญมากๆ ตอนมันขึ้นให้เล่นมินิเกมไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนนะครับ ห้ามกดผิด ขอย้ำว่าห้ามกดผิด ถ้าในกรณีที่กดผิดเนี่ย คือผมจะบอกแบบนี้ก่อน การกดเล่นมินิเกมเนี่ย สมมุติว่าขึ้นตัว A มาให้คุณกด คุณกดหนึ่งครั้ง คุณจะได้เลเวลการนั่งสมาธิเนี่ย เพิ่มมาหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมันขึ้นตัว W มา แล้วคุณกดผิดไปกด A อะสมมุตินะคุณกดผิด มันจะลบ อี เอ็กซ์ พี ในการนั่งสมาธิคือ ห้า หน่วย อันนี้ผมสมมุตินะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วกดถูกได้แค่หนึ่งแต้ม กดผิดลบห้าแต้ม เท่ากับว่า ถ้าเกิดคุณกดผิดผิดถูกถูกก็คือยังไงคุณก็ไม่ได้แน่ๆแหละพลังคือต้องกดถูกเท่านั้นนะครับ ระวังกันเอาไว้ด้วย ผมขอย้ำแค่นี้เลย บางคนเล่นหกชั่วโมงอะครับ เออ นะ ระวังกันด้วย ถ้ากดไม่ผิดเลยเนี่ย อาจจะประมาณชั่วโมงหนึ่ง สามสิบ นาทีก็ได้แล้วนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเล่นมินิเกมก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ไว้เจอกันหลังจากที่เล่นเสร็จแล้วนะ ไป let's go ท่านผู้ชมเมื่อกี้ดาบบอกชื่อผมแล้วเว้ย นี่ฮะ นี่เลยเห็นไหม My name is Sengetsu อ่าผมได้ น่าจะเป็นชิไคเซนเกสุนะครับผมอ่าตรงนี้สำหรับใครที่จะรีโลนะครับ ก็รีได้เลยนะฮะถ้าเราไม่ชอบนะครับ โอเคป่ะ อันนี้คือมันเป็นการบอกแล้วนะ แปลว่าผมน่าใกล้จะได้พลังแล้วผม ไวมากครับ โอเคท่านผู้ชม โอ้โหเวลถึงยี่สิบแล้ว โอ้ย จะตายอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้ากดแทบไม่พลาดเลยเนี่ย น่าจะไวกว่าผมหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าผมก็พลาดไม่เยอะนะ แต่ผมกดอันนี้ให้จบก่อน ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยผมก็กดเรื่อยๆของผมนะไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับเวลาในการใช้เล่นก็ราวๆประมาณสี่สิบเจ็ดนาทีเลยนะนี่เลยผมอัดให้ดูกันสดๆเลยนะครับเล่นตั้งแต่เวลแรกๆเลยจนมาถึงเวลยี่สิบนะครับไม่ได้ใช้ตัวขวดนะเพราะว่าอันนี้ผมจำลองเป็นผู้เล่นใหม่เลยยังไงผู้เล่นใหม่เนี่ยก็หาขวดนั่งสมาธิมาไม่ได้อยู่แล้วนะคุณจะต้องกดมินิเกมตรงนี้ต่ำๆหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณละกันนะครับโดยที่ไม่พลาดเลยถามว่าเช็คยังไงก็ตรงนี้เลยนะครับ view progress นะเสีย สองพันห้าร้อย นะครับดูเลเวลเนาะนี่เลยเดี๋ยวกดให้ดูนี่ เวลยี่สิบจริงๆตรงนี้เขาก็จะมีบอกนะเขาจะยอมบอกชื่อเราเนี่ยตอนเวลห้าและยอมให้ตีชิไข่ตอนเวลยี่สิบนะครับทำแค่นี้ก่อนนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับหลังจากนั้นนะฮะให้คุณกดนั่งเลยนะครับ นี่เลยแล้วกด fight สปาคุโตะได้เลยครับผม you are level two wake อ้าวเวลไม่พอตีสงสัยเวลสิบน่าจะยังไม่ให้ตีนะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปเก็บเวลเพิ่มก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะบอกมาบอกอีกทีแล้วกันว่ามันตีได้เวลเท่าไหร่นะจ๊ะโอเคครับส่วนวิธีการฟาร์มนะผมก็ยังคงแนะนำเหมือนคลิปฟูบิงเกอร์เลยคือหาคนเปิดประตูพามาโลกคูเอให้ได้นะครับหรือไม่ก็ใช้ ไอ ดี ลองหรือไม่ก็ใช้เพื่อนอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับหลังจากมาที่โลกคูเอแล้วนะให้คุณวิ่งมาตรงนี้เลยสังเกตง่ายๆครับมันจะเป็นอ่าซี่โครงใหญ่ๆแบบนี้นะครับเป็นซี่โครงใหญ่ๆแบบนี้นะแล้วตรงเนี้ยมันจะมีอ่าตัววัสโตลอดซึ่งตอนนี้ผมเวลแค่สิบเท่านั้นเองผมก็พาเพื่อนมาสักคนหนึ่งหรืออาจจะคนเดียวก็ได้โซโล่ก็ได้นะครับ ตีวัตโตลอดตรงนี้เลยครับสดๆเลยตีสดๆเลยไม่ต้องรับ quest ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนี่คือวิธีฟาร์มเวลที่เร็วที่สุดแล้วนะครับนี่เลยเนี่ย นะวัตโตลอด pattern มันง่ายมากครับ นี่เลยแล้วคุณก็ dash ออกแล้วคุณก็ต่อย นี่ครับ หนึ่งตัวแทบหนึ่งเวลครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มกับน้องเจนน้องเจนช่วยหน่อยอันนี้เชิญมาแบบเผื่อใครแบบฟาร์มคนเดียวไม่ไหวก็เนี่ยก็ผลัดกันตี ช่วยกันตี นะครับ เนี่ยแค่นี้เองเห็นปะ ตัวละครึ่งหลอดครับ เออสองตัวเวลแล้วแล้วถ้าคุณมีเพื่อนแน่นอนครับมันไวแน่ๆแหละนะ เนี่ยเห็นไหม อีกตัวหนึ่งนะครับก็เวลหนึ่งแล้วนะ ไวมากครับ เนี่ยครับฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนประมาณเวลยี่สิบห้านะผมถามมาให้แล้วนะครับเออไปหาข้อมูลมาแล้วนะประมาณเวลยี่สิบห้าครับคุณก็จะสามารถสู้กับดาบตัวเองได้แล้วเพื่อเอาพลังนะเดี๋ยวตรงนี้ผมขอฟาร์มแป๊บหนึ่งพอได้พลังเอ้ย พอเวลถึงแล้วเดี๋ยวผมไปตีกระดาบให้ดูโอเคไหมไป let's go
A few moments later.
โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราเวล ยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับให้ทำการกลับมาที่โลก Society อีกหนึ่งครั้งนะหลังจากนั้นครับให้คุณทำการกดตัว เค ได้เลยนะหรือการนั่งสมาธินั่นเองนะครับหลังจากนั้นไปที่คำว่าไฟซันปาคุโตะได้เลยนะครับกดเข้าไปเลยโป้งอ่าหลังจากนั้นรอ teleport แป๊บหนึ่งนะตรงนี้ก็สู้กับตัวชิไคตัวเองเอาจริงๆไม่ได้ยากนะครับง่ายๆเลยนะแต่ผมจะโชว์ให้ดูนะครับมันจะมีบทพูดสักแป๊บหนึ่งนานนิดหนึ่งนะครับกดเย็ดไปเย็ดไปโอเคโอ้โหตรงนี้ไม่ได้เลยอันตรายลิขสิทธิ์ร้ายแรงโอเคมาดังนั้นนะครับผมแนะนำให้เราถอยก่อนเสร็จแล้วเราก็วิ่งเข้าไปมอนเนี่ยจะแดดเข้ามาหาเราเองนะเก็บจีไว้ให้ดีๆนะครับจำเป็นมากๆเห็นไหมเนี่ยจบแล้ว <laughs> ไวไปไหมอ่ะ <laughs> สอนไงดีอ่ะก็คือให้เราเนี่ยอยู่เฉยๆแล้วกันนะครับรอมันแดดเข้ามาให้เราต่อยดักหน้าไปเลยมันจะวิ่งเข้ามาชนหมัดเราแบบง่ายๆเลยแล้วก็ลากขึ้นฟ้าเตะทิ้งแล้วก็แดดถอยมารอทำแบบเนี้ยจนตายแค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรแล้วครับง่ายๆเลยเนี่ยหลังจากนี้คุณก็จะได้พลังแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงผมหนีก่อนโอเคถือดาบสิปึ๊บอ่านี่พอคุณถือดาบปุ๊บนี่เลยคุณจะได้ skill มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ววิธีเปิดนั้นก็ง่ายมากๆนะครับเพียงเก็บหลอดสีฟ้าให้เต็มหลอดสีฟ้าเก็บยังไงหลอดสีฟ้าครับตีมอนฮะนี่ตีมอนแบบนี้เห็นไหมหลอดก็จะขึ้นนะครับแต่หลอดจะขึ้นยากนิดนึงนะในช่วงแรกๆนะครับหลอดมันจะขึ้นยากพอสมควรเลยแหละนะครับผมขอใช้หมัดก่อนเราจะใช้อะไรเก็บก็ได้เลยนะเอาที่เราสะดวกครับนี่เลยเห็นไหมขึ้นละจะเดินไปไหนวะเอ้าย่างวะป้าบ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 ครึ่งหลอดละป้าบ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 โอเคป้าบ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 โอเคป้าบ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 โอเคอ่ะหลังจากหลอดสีฟ้าเต็มนะครับตรงนี้มันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับทุกคนจะต้องรู้คำเรียกดาบตัวเองถามว่าทำยังไงดูตามผมนะครับโอเคฮะให้เราเข้ามาที่เทลโลนะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับไม่ต้องห่วงเนาะโอเคหลังจากนั้นครับให้คุณเลื่อนไปที่หน้าพลังของเราเลยปึ๊บมาโอเคตรงนี้จะเป็นโซนชิไคทั้งหมดเลยของผมเป็นอ่าโนซาราชิใช่ไหมก็กดดูว่าเขาให้พูดอะไร calling name โนซาราชิอ่ะก๊อปคำนี้ไว้เลยนะแล้วก็หลังจากนั้นไหนดูซิอันอื่นเขามีบอกไหมอ่ะอย่างเรียวจินจักกะเนี่ยอ๋อคำเรียกไม่เหมือนกันด้วยนะ เรียวจินจักะจะเป็นคำว่า as เรียวจินจักะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคุณก็ต้องไปดูนะว่าพลังของตัวเองพูดว่ายังไงนะครับเห็นไหม นี่แต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับผมบอกเลย เห็นไหมอันนี้ใช้คำว่า คิว เห็นไหมคุณก็ต้องไปดูนะว่าพลังของคุณเขียนว่ายังไง อ่านี้เซนบงก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะโอเค กลับมาที่หน้าของเรา ใส่เข้าไปเลย อ่าตรงเนี้ยผมลองไปแล้วนะโนซาราชิเฉยๆไม่ได้ครับ มันจะต้องไปเอาคำว่ารอมาด้วยนะครับ เออบางคนเนี่ยถ้าเกิด มันไม่มีคำเต็มให้นะคุณจะต้องมาเติมเองอย่างพวกรีเจนเนี่ยเขาจะไม่เขียนมาให้นะครับ เห็นป่ะเขาจะเขียนเป็น calling name อิจิมอนจิแต่จริงๆมันไม่ได้นะคุณจะต้องไป เอาคำว่ารอมาใส่เพิ่มนี่รอนะครับ R O A R นะพิมพ์ประมาณนี้แล้วข้างหลังเป็นคำว่า no sarashi โอเคไหม มาพิมพ์กันเลย R O A R ตามด้วย ลูกน้ำใช่ไหมอย่างนี้ป่ะวะ อาจจะครอปไปก่อน โอเค หลอดต้องเต็ม โอเค เปิดกันเลยดีกว่า โป้ง อ่ามาละ เชี้ยอย่างเท่นะครับอ่ะ โอเคก็ได้มาแล้วนะตัวหลอดเนี่ยเห็นไหมเขาจะลดเรื่อยๆนะ ระหว่างที่เราเปิดตัวชิไคอยู่คุณจะต้องตีเรื่อยๆนะมันจะไม่เหมือนเกมอื่นที่สามารถเปิดทิ้งไว้ได้นะครับคุณจะต้องคอยตีนะครับเพื่อเติมเต็มหลอดตัวชิไคอยู่ตลอดตลอดอ่ะเมื่อคุณตีไงปึ๊บปึ๊บเห็นไหม อ่าหลอดก็จะถูกเติมเพิ่มนะครับประมาณนี้เลย ก็โอเคก็โอเคนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไปเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะจนถึงมีตัวชิไคนะระหว่างเนี้ยคุณก็ต้องคอยไปหมั่นตีตัวชิไคของเราเรื่อยๆนะครับมันจะ cooldown ทุกๆสิบนาทีนะเมื่อคุณตีเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะได้รับในส่วนของตัว skill ปลดล็อกเพิ่มขึ้นทำจนกว่าจะครบสี่ช่องเลยตรงนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันต้องตีเยอะแค่ไหนแต่แต่น่าจะเยอะมากๆเลยแหละนะครับอ่ะโอเคหลังจากนี้ก็ฟาร์มเวลนะครับแล้วก็ ปลดล็อกตัวชิไคให้ครบนะการฟาร์มเบื้องต้นใน อี พี แรกของผมประมาณนี้ก่อนละกันเวลเนี่ยฟาร์มไปเรื่อยๆเลยไหวเท่าไหร่เท่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยใครที่ชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย